When you tear up my eyes.
โคตรโหดเลยว่ะ ของจริง
เบสโคตรดี
เบสโคตรดีอ่ะ โห แม่ง ฟังเพลงก็ดีแม่งดูหนังก็โคตรดีเลย เสียงโคตรชัดเลยว่ะ แม่ง ผมว่าทุกๆคนเนี่ยที่เดินทางหรือว่าต้องการใช้หูฟังเนี่ยตลอดเวลานะต้องการหูฟังที่คู่ใจจริงๆนะราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีวันนี้ผมจัดให้แล้วนี่คือ soundcore Liberty 5 จะบอกว่าโคตรเจ๋งเลยราคาโคตรดีประกันโคตรยาวอยากรู้ไหมดีจริงไหมฟังให้จบมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนแม่ผมนะจะบอกว่านะครับเดี๋ยวนี้ปวดเดินทางบ่อยมากนะแล้วก็ระหว่างเดินทางนะผมนะก็เป็นคนนะ เป็นคน alert อะนะแล้วก็ติดหูฟังมากๆซึ่งหัวคะพยายามหาหูฟังที่ดีที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับแล้วก็ราคาดีๆไม่แพงมากจนเกินไปนะประกันยาวๆจะบอกว่าตัวเนี้ยผมคิดว่านะผมทุกคนควรจะได้เห็นได้ลองนะผมนี่เลยมันคือ soundcore Liberty 5 นะตัวเนี้ยบอกราคาเลยนะ 2,999 บาทนะประกัน 18 เดือนก็คือปีครึ่งนั่นเองนะทุกคนได้ยินราคาบอกเอ้ยราคาทำไม soundcore ทำราคานี้ผมจะบอกว่าจริงๆราคาของ soundcore เนี่ยมีตั้งแต่นะผมหลักร้อยจนถึงหลักพันนะจะบอกว่าทุกตัวเลยนะผมนะคุณภาพเนี่ยนะเกินเงินที่เสียไปรับรองว่าดีแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอย่างแรกเลยนะขอแกะก่อน นะคลิปนี้คืออารมณ์ล้วนๆเลยเพราะว่านะ ใช้งานรู้สึกว่ามันดีจริงก็เลยอยากจะบอกทุกคนนะผมอยากให้ทุกคนได้ลองนะ อย่างแรกเลยนะในการใช้งานเนี่ยมันสะดวกสบายมากๆนะพอร์ตชาร์จเป็น Type C นะครับแล้วก็ในการใช้งานก็สไลด์มาปุ๊บแล้วก็หยิบหูฟังมาใช้งานได้เลยนะ ซึ่งเวลาเร่งด่วนอยากจะฟังก็สะดวกนะ หูฟังตัวเนี้ยนะผมเป็นแบบ นะกด หรือเป็นแบบบีบนั่นเองที่ก้านตรงเนี้ยดูนะบีบ นี่คือทำงานนะเดี๋ยวฟังก์ชันจะบอกให้ว่าทำยังไงได้บ้างนะ บีบปุ๊บอีกทีหนึ่งนี่คือหยุดเพลงเล่นเพลงหรือรับสายนะวางสายก็ประมาณนี้ แล้วจะบอกว่าตัวนี้ครับเป็นนะผมนะ soundcore ตัวแรกที่นะผมหรือรุ่น Liberty 5 เนี่ยเป็นตัวแรกที่ได้อะไรครับเทคโนโลยีใหม่เลยก็คือนะ Dolby 3D Audio รับรองว่าอัลกอริทึมของนะผมตระกูลนะผมหรือฝั่ง Dolby เนี่ยเป็นแนวหน้าของภาพยนตร์ทั่วโลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงเนี่ยหายห่วงเลยแล้วยังไม่พอครับผมนะยังรองรับนะ Hi-Res Wireless Audio ครับหรือ LDAC เนี่ย ครบเลยรับรองว่าตัวนี้เป็นตัวจบได้แน่นอนนะครับแล้วยังไม่พอครับชูจุดเด่นสำคัญครับของนะครับ Liberty 5 เลยก็คือครับผม ANC นั่นเองครับหรือ Adaptive Noise Cancelling นะครับตัวเนี้ยนะครับเขาบอกเลยครับว่าดีกว่ารุ่นเก่านะครับหรือว่า Liberty 4 เนี่ยถึง 2 เท่านะครับย่านเสียงมนุษย์ที่เราคุยกันเนี่ยปกติแล้วจะอยู่ที่นะครับ300 เฮิรตซ์ถึง 3,000 เฮิรตซ์ตัวนี้ตัดเสียงได้ดีมากๆครับผมนะไม่ว่าจะเป็นนะครับที่จอแจคนเยอะๆนะครับร้านกาแฟ ตลาดหรือนะบนเครื่องบินที่คนเดินทางหรือในรถทัวร์รถไฟต่างๆเลยนะครับเสียงไม่ว่าจะเป็นการฟังนะหรือการพูดรับรองว่าชัดเจนแน่นอนเพราะฉะนั้นนะข้อดีมีอีกเยอะเลยไปต่อเลยก็ยังอยู่ในหมวดตัดเสียงอยู่นะผมนะอันนี้คือข้อดีต่อไปนะครับทุกคนเคยอยู่หน้าชายหาดไหมครับที่ลมแรงๆหรือว่าเดินอยู่นะริมถนนนะครับมีรถเมล์วิ่งวูนะครับเสียงลมก็จะเข้าหูเราเลยปกติแล้วนะครับเทคโนโลยีนี้จะอยู่ในหูฟังตัวแพงๆหน่อยนะครับเป็นหมื่นเลยแต่เนี่ยไม่เกิน 3,000 ได้เทคโนโลยีมาคือ Adaptive ANC 3.0 นะครับตัวนี้ครับเป็นอัลกอริทึมเนี่ยที่ตัดเสียงนะเฉพาะลมเลยโดยเฉพาะเลยอัจฉริยะมากๆครับแม่ฟังเพลงก็ดีครับผมนะก็ตัดเสียงรบกวนได้นะครับแล้วก็นะพูดคุยก็ตัดเสียงรบกวนได้ยังไม่พอครับมาถึงจุดที่เราจะฟังเพลงนะว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรีวิวนะครับแล้วก็ไม่บอกว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงจะบอกว่าตัวนี้ครับเสียงเบสเนี่ยจัดจ้านมากๆนะครับเบสมาเป็นลูกๆเลยอย่างที่เราฟังเพลงนะโหแบบอยู่ในภวังค์เลยเพราะว่านะครับการตัดเสียงดีปุ๊บมันทำให้เสริมนะผมการฟังเพลงเนี่ยได้ดีขึ้นอีกและตัวนี้นะครับผมนะใส่เสียงเบสมาเต็มๆครับแล้วบอกว่าคนที่ฟังนะฮิปฮอปนะหรือ EDM นะผมนะเบสเน้นมากๆเนี่ยมันเด่นสุดๆเลยรับรองว่าชอบมากๆนะแล้วถามว่าทิ้งเสียงกลางและเสียงแหลมไหมจะบอกว่าตัวนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะหูฟังเดิมๆนะก็เสียงดีอยู่แล้วนะในราคานี้แต่เนี่ยมันเกินราคาด้วยซ้ำครับแต่เมื่อใช้งานร่วมกับนะผม ANC พวกเนี่ยที่อัปเกรดมาเนี่ยจะบอกว่าโคตรเยี่ยมเลยตัวนี้ตอนนี้ทุกคนได้ฟังเรื่องเสียงไปแล้วนะเรื่องเสียงตัดเสียงรบกวนนะเรื่อง Dolby ดูหนังนะดีหมดเลยแต่คิดว่าเฮ้ยถ้ามีหูฟังสักตัวหนึ่งอ่ะที่คู่ใจอ่ะแต่แบตหมดคงเซ็งน่าดูทำให้บรรยากาศรอบข้างเนี่ยแม่งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคุยโทรศัพท์ก็โทรศัพท์ร้อนๆน่ะขึ้นมาแนบหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะหูฟังที่ดีเสียงดีนะผมตัดเสียงรบกวนได้ต้องแบตอึดด้วยตัวนี้นะครับสมมุติถ้าเราลืมชาร์จแบตแล้วกันนะ แล้วก็เช้ามาตกใจเลยต้องออกไปแล้วนะครับสายแล้วต้องรีบทำงานนะครับตัวนี้ชาร์จ10นาทีนะครับอยู่ได้5ชั่วโมงนี่คือ fast charge ของเขาเลยเพราะฉะนั้นดีแน่นอนแต่ว่าอึดไหมนะมาดูกันเลยตัวนี้มีโหมดนะผมตัดเสียงรบกวนใช่ไหมแล้วก็ Dolby ใช่ไหมสมมติถ้าปิดโหมดทั้ง2อย่างเลยอยู่ได้12ชั่วโมงอันนี้คือหูฟังอย่างเดียวนะสมมติใส่ของ2ข้างพร้อมกันเลย12ชั่วโมงแต่ถ้าแบตหมดหรือว่าถ้ารวมเคสชาร์จเนี่ยใส่เข้าไปเลยอยู่ได้48ชั่วโมงครับนะในการชาร์จ1ครั้งเพราะฉะนั้นอึดมากๆแต่อย่างนี้ครับทุกคนคงบอกเอ้ยมีโหมดแล้วจะปิดโหมดทำไม เปิดเลยครับเปิด Adaptive Noise Cancelling อย่างเดียวอยู่ได้8ชั่วโมงสำหรับหูฟังอย่างเดียวถ้ารวมเคสชาร์จด้วยอยู่ได้32ชั่วโมงสะใจไหมครับแต่ถ้าหูฟังดีๆมีโหมดทั้ง2โหมด Adaptive Noise Cancelling ตัดเสียงรบกวนหรือ Dolby ไม่เปิดเพื่ออะไรเอาแบบจัดเต็มเลยเปิดทั้ง2อย่างไปเลยนะผมนะอยู่ได้5ชั่วโมงอยู่ดีนะผมนะสำหรับหูฟังอย่างเดียวนะนี่คือเพียงพอต่อวันแล้วนะแต่ถ้ารวมเคสชาร์จด้วยอยู่ได้20ชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นน่ะตัวจบแน่นอนนะผมนะอืดๆแบบนี้มาถึงตรงนี้นะผมต้องขอบคุณ soundcore นะผมนะที่พัฒนาไม่หยุดนะครับกับคุณภาพหูฟังเนี่ยที่ดีแล้วราคาต่ำลงไปเรื่อยๆนะผมเพราะว่าให้เราไปใช้หูฟังเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยหมื่นกว่าบาทเงี้ยก็ไม่ไหว นะเดี๋ยวนี้หลักร้อยหลักพันเนี่ยคุณภาพแบบคับแก้วจริงแล้วเขายังใส่ใจนะผมนะพวกเราอีกเนี่ยที่ทำแอปพลิเคชันเนี่ย ให้มาด้วยครับผมนะแอปพลิเคชันตัวนี้ครับสามารถนะปรับ Equalizer ได้แบบหลายรูปแบบมากๆนะครับเขามี preset มาให้เยอะมากๆแล้วยังสามารถที่ custom ของตัวเองได้ด้วยนะครับก็คือเข้าไปเลือกได้เลยอยากได้เป็นแบบว่าสไตล์ไหนแนวไหนเสียงนู้นต่ำเสียงนี้สูงเนี่ยได้หมดเลยและยังสามารถเช็คแบตเตอรี่เนี่ยผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นหูฟังข้างซ้ายเท่าไหร่นะผมเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ข้างขวาเท่าไหร่และในตัวเคสชาร์จเนี่ยเท่าไหร่โหเยี่ยมมากๆเลยซึ่งหวกอ่ะนะผมเชื่อใจทาง soundcore มากๆเพราะว่ารีวิวของเขามาทุกรุ่นเลยครับผมนะแล้วก็ส่วนตัวเลยนะก็ชื่นชอบและขอบคุณมากๆที่ทำคุณภาพดีๆอย่างนี้ออกมาให้ ผมก็ได้เล่าประสบการณ์ทั้งหมดนะของหูฟังตัวนี้ที่ผมใช้มาแล้วนะผมอยากรู้ว่าทุกคนนะคิดว่าคุ้มไหมสรุปนะราคา 2,999 บาทสำหรับ soundcore Liberty 5 เนี่ยนะแต่ถ้าหลายคนเนี่ยอยากได้ไม่ได้ทักเพจผมนะผมไม่มีนะผมให้ทักทางนะที่ผมซื้อมาก็คือนะ Official ของทาง soundcore เองนะมีหลายช่องทางมากๆไม่ว่าจะเป็นแอปสีนู้นสีนี้นะทักได้เลยนะเขามี Official เนี่ยที่ขายอยู่นะบางครั้งนะมีส่วนลดด้วยราคาดีมากประกันยาวมากโอเคชอบไหมครับผมในการรีวิวแบบสดๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะ YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG ไว้เจอกันในการรีวิวสินค้าใหม่ๆครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ